สวัสดีค่ะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เข้า EP ที่ 11 ของพอดแคสต์ของเราแล้วนะคะ พอดแคสต์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ที่อยากเป็นแอร์สจ๊วตผ่านประสบการณ์ตรงของพี่ในการทำงานสายการบินอันดับหนึ่งของโลกนะคะ EP นี้เราจะพูดถึงจัดการความเครียดยังไงก่อนสัมภาษณ์ เทคนิคผ่อนคลายที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยใจนิ่งก่อนที่จะเข้าสัมภาษณ์การเป็นแอร์นะคะ เอาจริงๆเลยพี่มองว่าทุกงานน่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ วันนี้พี่จะมาแชร์ trick 3 วิธีที่พี่ใช้เวลาพี่จะเข้าไป pitch งานหรือว่าจะเข้าไปสัมภาษณ์ในองค์กรใหญ่ๆ รวมถึงสัมภาษณ์แอร์โฮสเตสที่ผ่านมาด้วยนะคะ วิธีแรกเลยก็คือตอนนั้นพี่จำได้ตอนที่พี่ไปสมัครแอร์เนี่ยคือไม่ได้แบบมี guideline หรือว่ามาบอกอะไรเลย ตอนนั้นน่ะครั้งแรกก็คือพี่ให้โอกาสตัวเองมากแบบเผื่อใจที่จะผิดหวัง เพราะว่าเป็นการสมัครครั้งแรกก็คือว่าไม่คาดหวังเลย รู้แต่ว่าเราต้องไปให้ดูดีที่สุด แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าคาดหวังไหมพี่ไม่ได้คาดหวัง เพราะว่าเป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกพี่ก็เลยมองว่าแบบ ยังไงมันก็ต้องมีผิดพลาดอยู่แล้ว ถ้าเราโดนเตะออกมาหรือว่าเราไม่ผ่านรอบแรกมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ที่สำคัญเลยก็คือ don't give up on yourself นะคะ อย่างที่สองเลยก็คือ เหมือนกับเวลาพี่ทำอะไรอ่ะ ความเครียดจะหายก็ต่อเมื่อเรา plan การเดินทางแล้วก็ plan เวลาดีๆ อย่างเช่นว่าถ้าสัมภาษณ์ตอน 8:30 พี่อาจจะไปถึงหน้าโรงแรมก่อนประมาณ 7:30 แล้วก็กินอะไรให้อิ่มๆ เพราะว่าการที่เราไปถึงเร็วเนี่ยเราจะดูสถานการณ์ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วก็ไปรอก่อนครึ่งชั่วโมงก่อนที่แบบทุกอย่างจะเกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นไปได้ค่ะน้องๆที่ว่า เราไปถึงก่อนเวลาเนี่ยเขาอาจจะให้ส่งเอกสารก่อน หรือว่าเขาอาจจะให้เข้าแถวก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องๆไม่ควรไปถึงตรงเวลา เพราะว่าการที่เราตรงเวลาเนี่ยคือถ้าอย่างเช่นเวลาเข้าสัมภาษณ์ตอน 8:30 นั่นก็คือสัมภาษณ์แล้ว เพราะฉะนั้นพี่แนะนำว่าไปถึงก่อนเวลาแบบ play safe ก็คือ1ชั่วโมงนะสำหรับพี่ แต่ว่าถ้าน้องๆคิดว่า 1 ชั่วโมงนานไปอาจจะไปถึงก่อนครึ่งชั่วโมง ทานให้อิ่มๆ แล้วก็กินกาแฟหรือว่าทานอะไรที่น้องๆแบบอะไรที่น้องๆคิดว่าจะทำให้น้องๆสดชื่น แล้วก็ไม่หิวระหว่างสัมภาษณ์นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือพี่อยากจะบอกว่าเวลาสัมภาษณ์แอร์สจ๊วตจะใช้เวลาสัมภาษณ์นาน ถ้าเราเข้าถึงรอบสุดท้ายจะใช้เวลาทั้งวัน เพราะฉะนั้นทานให้อิ่มนะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือว่าพักผ่อนแล้วก็นอนให้อิ่มๆก่อนที่จะ ไปสัมภาษณ์ หรือไม่ก็ทำอะไรที่ relax ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์ ไม่ควรจะแบบว่า ทบทวนอยู่ได้เวลาจะไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ยน้องๆควรแบบว่าเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ 1-2 วันเนี่ย relax ออกไปดื่มกาแฟกับเพื่อนหรือว่าแบบนอนให้เร็วหรือว่าดูหนังอะไรที่สร้างแรงบันดาลใจทำให้เราฮึกเหิมเนาะประมาณนั้นเลยค่ะเป็น 3 วิธีที่พี่ใช้เวลาพี่จะไปงานใหญ่ๆนะคะยังไงขอให้พวกเราโชคดีแต่ว่าถ้าน้องคิดว่าพี่โนราหนูอยากเป็นแอร์ละฟังมาถึง EP ที่ 11 สามารถคลิก ข้างล่างที่ลิงก์ที่พี่ฝากไว้นะคะพี่เชื่อว่าทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์แต่คนที่กล้าจะไปได้ไกลกว่าลองคลิกไปดู Detail Course แล้วก็สมัครเรียนดูนะคะคอร์สกับ SkillLane เนี่ยเป็นคอร์สที่จบมากน้องๆไม่ต้องแบบเดินทางไปเรียนไกลๆสามารถเรียนออนไลน์กับพี่ได้รวมไว้หมดแล้วกับข้อมูลในการเป็นแอร์ของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ Good night ค่ะ
Ooh, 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 yeah. And there's one thing that I need from.